สวัสดีค่ะ
ได้อยู่ รัน
พี่อาร์มหรือเปล่า
รันเปิดกล้องยังไงวะ
อ้าว
เปิดยังไงอะกดตรงนี้ปะบันทึกปะ รัน
มามันมันมันคือบันทึกป่ะ
หกฉากอยู่หกฉาก
มันเห็นมันเห็นหน้าป่ะ
เห็นนี่เห็นหน้าเราเนี่ย
มันเห็นเหรอไม่เห็นพูด
นี่ไงเห็นแล้วอุ้ยพี่นุ้ยเหรอคะพี่นุ้ยสวัสดีค่ะไม่ใช่พี่นุ้ย
รัน พี่ตูน
พูดไปพี่นุ้ยไปแล้ว
พี่ตูน
พี่ตูนพี่ตูน
โอ้กูเป็นพี่นุ้ยไปแล้ว
โอ้โหคุณเรียกผู้กำกับหกฉากไปนุ้ยซะแล้ว
สวัสดีค่ะทำไมหน้าพี่นิกกี้เล็กจังเลยอ่ะหมายถึงว่าทำไมมันเป็นจอเล็กๆอ่ะ
อ้าว อย่างอื่นไม่เล็กนะ
ต้องทำไง
ใจใจหัวใจที่มอบให้น้อง
ใจใหญ่มาก
เมื่อไหร่จะมาอ่ะ
เมื่อไหร่จะมาหกฉากนี่เขาไปเป็นนักร้องแล้ว
พอดังพอดังแล้วก็ไม่มารายการพี่แล้ว
อยู่ค่ายนี้แล้วเลิฟอีทเลิฟอีท
ไม่ใช่อย่าอย่าพูดอย่างนี้หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
เลิฟอีทแล้วอยู่ค่ายเลิฟเลิฟอีทแล้ว
ไปทางอุโน่หลาวทองแล้วไม่ใช่หนา
ไม่ใช่หนาแล้ว
เออ
ไม่ใช่หนา
เมื่อก่อนก็ love พี่ตอนนี้เป็น love it แล้วเอ้
โอ้โห
ยไม่ใช่เอาไม่มีใครฟังมุกนี้ โอ้ยแย่เลย ต้องอ่านบทด้วยพี่เป็นไงมุกเมื่อกี้ work ไหม
อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ตอนนี้ love it เมื่อก่อน love พี่ไม่ work นะ
อ๋องั้นไม่ต้องงั้นไม่ต้องเออก็ไม่ต้อง ก็แค่นั้นแหละหนูหนูอยาก
ไม่ได้จองไม่ได้จองไม่ได้ไป
โครันสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเร็วพี่ก็เป็นรุ่นใหญ่อยู่เวิร์กพอยต์รองจากพี่ตา
สวัสดีค่ะ
โอ้ใช่
สวัสดีค่ะ
ใครเนี่ย
<laughs> น้องรันที่รุ่นน้องอะ
อันนี้คือมันแอปคือแอปอะไร
เฮ้ยคนดูเกือบพันนะรันแม่งไลฟ์
ไอจีอ่ะ อันนี้ไอจีหรือว่ามันเป็น
TikTok TikTok
TikTok ค่ะหนูหนูอยากถามทำไมกล้องหนูอ่ะจอพี่นิกกี้มันแบบเป็นเล็กๆอ่ะ
คนดูเกือบพันนะไม่ธรรมดาป่ะ
ใช่เหรอ
แปดร้อยกว่า
โอ้แปดร้อย
แปดร้อยกว่า
พี่นิกกี้ร่วมเฟรมไง
แล้วพี่ตูนเขารักขนาดไหนอะเขาเอามาเล่นหกฉากเขาเอารูปเป็นปกเลย
จำไม่ได้
เป็นปกเลยอะเป็นปกเลยอะ
อ๋อเออ อ๋อที่ขึ้นไก่นั่นใช่ไหมไอ้เก๋ฮะ
อ่ากับเก๋ไก่อะเป็นปกเลยอะ
ไก่ฮะ
ขอบคุณครับ
ดังแล้วลืมแล้วไง
ไม่
พี่ตูน
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
โอ้ยไม่ใช่หนาแล้ว
โอ้ย
TikTok แล้วไปติด
ไปทาง
ไปติดคำ TikTok แล้วว่า
แล้วเมื่อไหร่พี่ตูนจะชวนหนูไปล่ะ
เออ คิวเราไม่ว่างไง
พี่ตูนไม่ชวนหนู
เราดังแล้วคิวเราก็ไม่ไม่ให้พี่แล้วไง
ไม่พี่ยังไม่ขอคิวหนูเลยหนา
แล้วมันคือหนังหนาโอ้โหโซเชียลติดโซเชียล
โซเชียลโซเชียล
ร้านแม่งติดโซเชียลนี่หว่า
พี่นิกกี้มากกว่าแหมเดี๋ยวนี้ไลฟ์ทุกวัน
ไม่มีไม่มี
อยู่ใครอยู่ใครไป
ไม่มีไม่มี
ที่ไหนอยู่บ้านอ่ะ
โอ้โห
หน้าเขาน่าจะอยู่บ้านเขาอะ
อันนี้คือถ่ายเสร็จแล้วเหรอคะ
ยังก็พี่สั่งเบรกกองอะคุยกับน้องก่อน
โอ้โห
เนี่ยกองเขารอ เวิร์กพอยต์อะ เขาก็รอกันอะ
โอ้โห
ขอขอไล่ก่อนแป๊บนึงสองนาที เขาต้องรอทั้งนั่นอะ ทั้งเวิร์กพอยต์อะ
พี่ตูนเอาหนูไปเล่นด้วยสิ
มาสิมาสิ
วันไหนล่ะ
เอาเพื่อนสวยๆมาด้วย
นะรันรันเดี๋ยวพี่ไปเข้าฉากก่อนเดี๋ยวพี่โดนด่า
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่มา
ได้ค่ะสวัสดีครับ
ผู้กลับอยู่ที่มึงไหน
นี่ผู้กำกับอยู่นี่นี่
เออ
แล้วเราให้เสนาลิงรอเราก่อนได้ไหมเพราะว่าเราไลฟ์ TikTok อยู่
หันจอไป
พี่น้องรันสวัสดี
อุ๊ย สวัสดีค่
พี่ลิงหน่อย
สวัสดีค่ะใครเนี่ย
ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อ น้องโกรันครับพี่ลิง
โกลันค่ะ
โกลันน่ารักมาก
น้องโกรันน้องโกรัน
เออน่ารักมากเลยโกลัน
เขิน
โกลันเราเคยเจอกันไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
โอ้คนดูต้องพันหนึ่งนะรันนะไม่ธรรมดานะ
ไม่เคยเหรอ เออโกลันนี่น่ารักหนูหนูเล่นอะไรไหมหนูเล่นอะไรไหมเล่นละครเล่นหนังอะไรไหม
แต่ถ้าไอจีจะเยอะกว่านี้ใช่ไหม ไอจีเมื่อกี้สามร้อย
ไม่ได้เล่นค่ะแต่อยากเล่นนะครับ เดินผ่านก็ยังดีค่ะ
ไม่ได้เล่นเลยเหรอไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่เคยอ่ะเป็นนักร้องอยู่ค่ายเลิฟอี
ไม่เคยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋ออยู่เลิฟอีทเหรอ
ทอยู่ค่ายพี่จี๊บ
ค่ะ
อ๋อ ต่อจากพีคเหรอ
<laughs> แล้วเสียงพอๆกับพีคเลยนะเสียงอะ
ใช่ค่ะหนูหนูรันร้อยคีย์ค่ะ
เสียงพอๆกับพีคเลยเหรอ เหรอ เอาไปบริหารโน้ตให้เท่ากันก่อน
ใช่ค่ะ
ชัวร์นะก๊อฟ
น้องรันน้องรันน้องรันไปคุยกับพี่เบียร์ก่อนเหมือนพี่เบียร์มาเดี๋ยวพี่เข้าเข้าฉากก่อน
อ๋อโอเคได้ค่ะพี่นิกกี้สวัสดีครับ
เดี๋ยว เขาด่าพี่โอเค
เดี๋ยวมานะ
เออเดี๋ยวรอค่ำๆดึกๆ
โอเคค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
ปิดยังไงกดปิดยังไง กดปิดยังไงพี่ตุล
ผ่านมาทาง
ไม่รู้กูไม่เคยเล่น
ปิดยังไงวะ
นี้เมื่อไหร
โอเค
โอเค เรียบร้อย ไหนไหน